สวัสดีครับ ลูกๆอนุบาลทับแก้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เรามาเจอกันคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ในเรื่องของ Sport Activity กีฬาและนันทนาการครับ วันนี้ครับ ครูหลังจะมา แนะนำการออกกำลังกาย ง่ายๆนะครับ เป็นการ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโคนขานะครับ นักเรียนสามารถทำที่บ้านได้นะครับ โดยใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย ไม่ถึง 3 เมตรถึง 4 เมตรนะครับ แบบออกกำลังกายแบบฝึกนี้เขาเรียกว่าการวิ่งสไลด์นะครับ เหมือนเดิมครับ นักเรียนจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ดื่มน้ำวันละ 7-8 แก้วนะครับ นอนพักผ่อนไม่ต่ำกว่า 8-10 ชั่วโมงนะครับ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ จิตใจทำจิตใจให้เบิกบานนะครับ เอาครับเรามาเข้าสู่ เนื้อหาสาระกันนะครับ แบบฝึกนี้เรียกว่าการวิ่งสไลด์ครับ จะได้ประโยชน์ของกล้ามเนื้อโคนขานะครับ แต่เหมือนเดิมครับก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นักเรียนเน้น ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ช่วงล่างเป็นหลักนะครับ เริ่มนะครับ ให้นักเรียนนะครับ วางทุ่น สะท้อนแสงนะครับ ห่างกันประมาณ 3-4 เมตร หรือถ้าไม่มีที่บ้านนักเรียนใช้เป็นขวดน้ำก็ได้ครับ เติมน้ำเพื่อไม่ให้ขวดมันล้มง่ายนะครับ หันด้านข้างครับ แล้ววิ่งสไลด์ครับ สไลด์กลับครับ นะฮะ สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโคนขาครับ อีกหนึ่งรอบครับ สไลด์กลับครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ อีกสักหนึ่งรอบครับ เป็นไงบ้างครับ นักเรียนทำแบบนี้นะครับ 2-3 รอบนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ จะเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อโคนขา และระบบการไหลเวียนของโลหิตนะครับอ้อและอย่าลืมครับครูหลังย้ำทุกครั้งครับ สวมแมสทุกครั้งนะครับ ที่ออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆครับ นะฮะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ